ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ TE ภาพยนตร์อีกรอบหนึ่งนะครับ TE ภาพยนตร์วันนี้ลงที่บ้านใส่จารพัฒ TE ลงตรงนี้2 คืนนะครับ เมื่อวานก่อนเมื่อคืนลงทางนู้นเนาะ ใกล้ๆกันเดี๋ยวย้ายมาตรงนี้ครับ วันนี้ก็ลงจอ 20 เมตร ตู้เบสครั้งละ 20 ใบนะครับ TE นี่เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่งานชุกเหมือนกันนะครับ TE ภาพยนตร์สุรินทร์บ้านแชกบาลตำบลราม อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ หน่วยนี้ก็ได้ออกงานตลอดนะครับ ช่วงนี้ ดูสังเกตที่ผู้งานก็ ขายดีเหมือนกัน ที่อีภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวนี้ดีเจลีทงจีก็มาประจำการอยู่นี่ วันนี้ก็จะขึ้นแท่นครับเนี่ยพระเอกของเรา
เก้า ฮะ ตอนรถทับเก้า จอมูสิน้องเฮ้ยมันในติด ก็ดาราช่องนี้ติด
อันนี้เป็นเจ้าของแท่นนะครับ <laughs> ลียองจีหรือว่าตะน้อยตะน้อย นี่ครับ ให้ดูหน้าจอเต็มๆนะครับ วันนี้20ตู้เบสก็ครั้งละ20นะครับวันนี้ ระบบเสียงที่นี่เชื่อขนมกินได้เลยครับมาสัมผัสเอง
หมูปั่นบุ
เสียงระดับไหนดูที่งานของเขาครับ ก็ได้ออกตลอด เหมือนที่บอกเมื่อคืนก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง ย้ายมากี่กิโลเนาะ ดัลใบกิโล
3 โล 4โล
ประมาณนั้นประมาณ3 โล4 โล อยู่บ้านตะโนดเนาะวันนี้อยู่บ้านไทรจารพัฒ มหกรรมแม่ค้าก็เช่นเคยนะครับ สไลเดอร์ก็มี
คน มา จบแรกเลย บางทีรถใจเงี้ย จบรถ บางทีโยมันโยใจเงี้ย
เดี๋ยวไปดูขุมพลังของที่ครับนี่
เดี๋ยวสิ้นเดือนก็เปลี่ยนแล้ว
จะเปลี่ยนใหม่เลย
เราดูก่อน
จะลงของไหนยังไม่บอกนะ ยังไม่บอกเดี๋ยววันลงค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อันนี้เป็นชุดเก่าซึ่งเสียงที่เราคุ้นเคยมาตลอด ก็จัดว่าดีในระบบหนึ่งครับ จัดไว้ใช้ได้ เหมือนที่ผมบอกครับติด1 ใน 5ของสุรินทร์แล้วครับ ระบบแสงก็ มาดูได้ครับใช้ได้ เมื่อกี้ก็ทีมงานไปเยี่ยมปริญญามาตอนนี้ก็กำลังมาเร่งงานเพื่อจะปล่อยเสียงออกนะครับ เดี๋ยวจะมีพิธีการไหว้เจ้าอีกครับ <laughs> เตรียมของมาแล้วครับเดี๋ยว1 ลังเต็ม ระบบไฟก็เต็มที่ครับเต็มที่เร่งมือเต็มที่ เดี๋ยวจะเปิดกลางวันเลย
ตัดเครื่องปั่น
5 โมงกว่า
รอเครื่องปั่น โก้เครื่องปั่นมาแล้ว คือพิธีการจริงๆจะลงงานจริงๆปล่อยเสียงจริงๆประมาณ5 โมงกว่า
ครับ
เพราะงานนี้เป็นงานขาวดำเนาะ ใช่ไหม การเด็ดแต่มัน งานขาวดำ ติดถนนเลยนะครับติดถนนเลย วันนี้เหมือนที่บอกครับมี2จอครับปริญญาอยู่ฝั่งโน้นครับห่างจากนี้ไปประมาณ1 กิโลเมตรประมาณนั้น ทีอีอยู่ทางบ้านไฟอยู่ริมถนนเหมือนกัน ส่วนปริญญาฉายใกล้บ้านตัวเองเลย จะเปลี่ยนขยายใหม่นี่จะลงตู้ใหม่ไหม เพิ่มตู้ไหม
ตู้ใหญ่ครับ
ตู้อย่างใช้ประมาณนี้ไปก่อน
ครับ
อยู่กับที่ไม่ได้ของพวกนี้ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเข้าทางเอง
เลย
ตู้ทีนี่ก็เป็นดอก18เนาะ ครั้งละ20ใบนี่เสียงอิ่มๆนะครับไม่ใช่เสียงธรรมดานะเสียงอิ่มๆเลย
น้องโอ้ก็ลูกสม
เบียด
ทุกยี่ห้อ
เบสไม่ได้น่าเกลียดครับผมวันนี้ไส้กรอกมารอตั้งแต่หัววันเพราะว่าใกล้บ้าน
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เด็ดเอง
บองกุนบองกุนปูน
ถ้าตับเตียนโอเตร
ตีนี่ได้กินยี่ลิงลิงตา ว่าอันนี้ปราบันการกรามอยู่นางไว้ไอ้ชื่อบ่อย <laughs> มาช่วยกันนางนี่บอก
<laughs> ไอ้
เนี่ย
เบอร์รำโยนัง
โกนกี่ปีเรียกบ้านบ้านเนี่ยทำกันเรียนเฮ้ยกี่ปีเรียกกี่บ้านอะไรจริงขนังกี่ปีเรียกที่เนี่ยมาเมิน
โอ้บายโยปีโยเบอร์จ้ะ
เนี่ยมาเมินแกช่วยกี่ตัวปีรวย
เย้ยลงจานังทำไมแต่โยปีโยเลย ครับคลิปนี้ก็จะให้ชมประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันหลัง ที่เปลี่ยน คุมพลังใหม่ค่อยมาเก็บบรรยากาศเสียงดีๆให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
เจ้าภาพเรียน ไอ้ลูกกระดุมนะเจ้าภาพเรียนนะ เดินสแกนแม่ครูเรียนเลยเจ้าภาพ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปก็ให้ชมประมาณนี้ก่อน จอ20 เมตรเต็มนะครับวันนี้ คุมพลังแบบเดิมไปก่อน แต่ก็เชื่อขนมกินได้ครับ ให้ชมประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ